สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบจะ มา ถ่ายคลิป reaction คลิปเก่าๆ แรกๆของโบเนาะว่า เออตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยโบถ่ายอะไรไปบ้าง reaction คลิปเก่าตัวเองดูนะคะ ว่าโบไปเที่ยวไหนกินอะไรที่ไหนร้านไหนอย่างไร
วันนี้พบกับเมอาโบทา
ได้สวย
ค่ะรายการออนนี่น้ำเนอค่ะ วันนี้นะคะขอนำเสนอ
อันนี้น้ำเนย
อี พี แรก วันนี้เรามากินอะไรสตรอเบอรี่ใช่ป่ะ
อันนี้คือตั้งใจไม่ถ่ายหน้าถูกไหม
ไซส์ L เหมือนกัน
น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นวาฟเฟิลนะคะ แล้วก็จะมีไอติม แล้วก็มีกล้วย ส่วนอันนี้จะเป็น
วันนี้นะคะออนนี่ก็พานำเหนอ ก็พามานำเหนออย่าท้ามาเลยว่า กินเด้อ
เออ นั่นแหละ แต่ว่า ถ้าจะทำ react หมดมันก็ มันจะเยอะไปทุกคนเพราะว่าวิดีโอของโบก็ ร้อยกว่าแล้วมั้งเนาะพี่วอม
ใช่
เออ เท่าที่ทำมา วันนี้ก็เลยจะมาทำเฉพาะเป็น react ช่วงนำเหนอนะทุกคนเนาะ เพราะว่าแรกๆที่โบทำวิดีโอมาก็จะเริ่มต้นด้วยนำเหนอ เพราะว่าตอนนั้นจำได้น่าจะเป็นออนนี่นำเหนอไม่ใช่อิทโบใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ เป็นออนนี่นำเหนอนะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาทำ reaction คลิปเก่าตัวเองดูนะคะ ว่าโบไปเที่ยวไหนกินอะไรที่ไหนร้านไหนอย่างไรนะคะอ่ะเริ่มคลิปแรกกันเลย อันนี้จะเป็นนำเหนอ อี พี หนึ่งนะคะทุกคน อันนี้จะไปร้าน at ten Cafe อยู่ ซอยรัชดาสามสิบหก
เสือใหญ่
เออ ซอยเสือใหญ่
แยกเจ็ด
ใช่ อ่ะ ดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับรายการออนนี่น้ำเนอค่ะ วันนี้นะคะขอนำเสนอ
อันนี้น้ำเนย
อี พี แรกกับร้าน แอด เทน นะคะ
เสียงเบามากเลยเนาะ
ส่วนบรรยากาศข้างในร้านจะเป็นยังไงนั้นตาม
ทรงผมก็ยังแบบ
ออนนี่ค่ะ
คงคอนเซปต์หน้ามาทรงเดิม
ไม่ใช่เปิด
เน้นรูปแหละ แรกๆที่ทำอ่ะ เขินอยู่นะเนี่ย
Open up, shutting down like Macintosh. Open up, open up, open up, open up.
แต่รูปสวยเหมือนกันนะ
Cola.
วันนี้เรามากินอะไรสตรอเบอรี่ใช่ป่ะ
อันนี้คือตั้งใจไม่ถ่ายหน้าถูกไหม
ไซส์ L เหมือนกัน
M L
L
ถ่ายแนวตั้งด้วยซ้
แล้วที่กิน M กิน
เออ จะถ่ายให้มันเห็นหน้านะแต่ว่าพอแบบ
โตโยโต้ นะคะ
พอถ่ายแนวตั้งแล้วมามาปรับใส่วิดีโออะมันก็เลยหน้าขาดไปเลยครึ่งหนึ่งครึ่งบนด้วยนะไม่ใช่ครึ่งล่าง ก็คือสมัยนั้นอะจะเป็นช่วงที่แบบว่า สมัยทำแรกๆเลยจะเป็นช่วงที่แบบทำ ทำด้วยอุปกรณ์เครื่องเดียวก็คือโทรศัพท์มือถือ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้หัวเว่ย ของพี่วอมถ่ายเออนั่นแหละ ก็คือไม่มีไมค์ไม่มีอะไรเลยเสียงก็คือเรียวๆจากโทรศัพท์เลยเออคือแบบเอาจากโทรศัพท์ลงแล้วก็ตัดอย่างนั้นเลย ตลกมาก อ่ะ เรามาดูคลิปต่อไปกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้จะเป็นนำเหนอ อี พี สามนะคะทุกคน อันนี้จะไป ร้าน Up All Night ลาดพร้าววังหินใกล้ๆเรานี่เองเนาะเอออ่ะมาดูกันดีกว่าเนาะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับออนนี่นำเหนือ อี พี สาม
มีความใส่แบบว่าโลโก้เวอร์ อันนี้ก็ยังใช้กล้องโทรศัพท์อยู่
วันนี้นะคะออนนี่ก็พานำเหนอ ก็พามานำเหนอ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะก็อยู่แถวแถวลาดพร้าวแถวแถวรัชดาเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้
วันนี้ก็ที่พานำเหนอก็เป็นร้าน Up All Night นะคะอยู่เส้นลาดพร้าววังหินนะคะ ก็
มือเป็นไรอะ
บรรยากาศร้านก็ เป็นคาเฟ่
เออเวลาพูดแบบพูดคลิปชอบทำมือ
ที่แบบ เอาไว้ใช้ทำงานทุกคนแบบว่าคนที่มานั่งทำงานมันก็จะมีโต๊ะมี Wi-Fi อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบคนมาทำงานเยอะมากบรรยากาศไม่เงียบเท่าไหร่นะคะ
ผมสวยจัง
แล้วก็จะมีสองชั้นเนาะค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้เป็นวอฟเฟิลนะคะแล้วก็จะมีไอติมแล้วก็มีกล้วย
ต้องสาธยายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แล้วก็อันนี้จะเป็น ปังเนย เนยน้ำตาลนะคะ
เสียงเอฟเฟกต์ดังเวอร์
ตอนนั้นยังใช้โปรแกรมคอนไม่เป็น
คือแบบใส่มายังไงก็คืออย่างนั้นเลย
เต็ม
อืม แต่ว่าสีกล้องแอบสวยเหมือนกันนะตอนนั้นอะ มันเป็นเพราะแสงหน้าขาวจังเลยอะ ตอนนี้ก็ยังขาวอยู่ใช่ไหม โบไม่ได้ทารองพื้นอะไรเลยนะทุกคนคือโบ โบเป็นคนสีหน้ากับสีหน้ากับสีคอไม่เท่ากันเว้ยโบพยายามทาครีมให้มันเท่ากันแล้วนะแต่มันไม่เท่า
มันเจอของหวานก็กินเหมือนเดิม ทั้งนั้นที่กินข้าวมาแล้ว ตักไม่ขึ้น
เละเทะหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมตอนนั้นผมดีจัง
ร้านเขาจะมีเครื่องดื่มเยอะมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าชาหรือว่าจะเป็นพวก
ก้มทำไมอะ
เอ่อน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวก mix berry พวกราสเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยพวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆอ่ะ
เสียงดังขึ้นมานิดนึงจากคลิปแรก
คือเครื่องแบบคือเครื่องเบอร์รี่อ่ะ มีหมด
ถึงเชือกมือเริ่มแบบว่ายัง
พวกโยเกิร์ตพวกชาอะไร คือมีหลากหลายอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามีแค่กาแฟอย่างเดียว
ยังไม่ค่อยอายละ
นะจ๊ะ ก็จะมีร้อนเย็นแล้วก็ปั่น
จ้ะ
ก็ว่ากันไป
โอเคทุกคนคลิปที่สองคลิปนี้ก็จะมีความแบบว่า เออเสียงเสียงที่โบพูดอะ จะมีความดังขึ้นนิดนึงเพราะว่า
กล้าพูด
เออกล้าพูดกล้าพูดขึ้นมานิดนึง step หนึ่งเนาะเพราะว่าคลิปแรกก็ยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่เพราะว่าคนอยู่ในร้านก็ค่อนข้างจะ เขินเขินเออเขินคนในร้านน่ะถามว่าเขินกล้องไหมก็ ไม่ค่อยเขินหรอกกล้องเพราะว่าเราถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรอยู่แล้วใช่ไหมเออเขินคนในร้านกลัวคนในร้านกลัวแบบพูดแล้วเขาหันมามอง <laughs> อ่ะคลิปต่อไปนะคะทุกคน อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้หามาก
ปอมปาโนจะมีช่วงหนึ่งที่ติด
อันนี้จะเป็นร้านปอมปาโน่แถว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 จตุจักร
จตุจักร
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับออนนี่นำเหนืออี
สวัสดีค่ะ
พี ห้า แล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะร้านที่โบจะพามานำเหนือนะคะทุกคนอยู่ย่านจตุจักรนะ
มีไมค์แล้วอันนี้มีไมค์แล้วติดไมค์แล้ว ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นฝนตกกันที่ไปอะ
ซึ่งเขาบอกว่าย่านนี้นะคะเป็นย่านที่มีร้านคาเฟ่เยอะมาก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 จนแบบว่าถ้ามาร้านหนึ่งแล้วร้านหนึ่งไม่เปิดเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเข้าร้านไหนก็ได้นะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะร้านที่โบจะพาไปนำเหนือ อี พี นี้ชื่อร้านว่าปอมปาโนโรสเตดคาเฟ่นะคะทุกคนเราก็จะไปร้านนี้กันนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะฝนก็ตกเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปร้านนั้นรีบไปกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวมันไม่มีที่นั่งนะคะไปจ้า
พูดไปเรื่อยเนาะ อ๋อนี่มีเมย์ไปด้วยใช่ไหม แต่ว่าตอนที่เดินไปอ่ะโบพยโบโบว่าจะถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะคือพูดแหละแต่ว่าลืมเปิดไมค์ตอนนั้นยังใช้ไมค์แบบว่าไอ้นี่อยู่
ไม่สาย
ไมค์สายเออมันต้องมีการเปิดปิดอ่ะ ก็คือพูดไปเรื่อยแต่ว่าไม่มีเสียง มีอะไรแมทกันบ้างเนี่ยในร่างกายเนี่ย
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ไม่แมท ทุกวันนี้ยิ่งหนักหน้าก็ไม่แต่งเด้อ แต่ว่าร้านเนี้ยจะเป็นแบบว่าร้านที่แบบว่าเขาเจ้าของร้านนะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อนุรักษ์ของเก่านะคะทุกคนจะมีบอกว่าพวกของเก่าเยอะมาก
ค่ะทุกคนโบก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ
มืดเลย
ภายในร้านนะคะทุกคนก็จะตกแต่งเป็นสไตล์
มืดมากไม่มีแสงมีแต่แสงไฟในร้าน
แนววินเทจวินเทจนะคะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ในร้านก็จะเป็นพวกประมาณของเก่าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นเป็นไม้ซะส่วนใหญ่นะคะทุกคน
ดำก็คือดำ
ร้านนะคะตั้งอยู่ที่โครงการ
กล้องพึบพับพึบพับ
แสงมัน
โครงการ The Cat Vintage นะคะทุกคน
ช็อตขนาดนี้ตายไหมล่ะ
หรือว่าอยู่แถวแถวย่านตลาดนัดจตุจักรอยู่ตรงข้ามปะตรงข้ามตรงข้ามจตุจักรเนาะ
เอาแสงมา
ตรงข้ามอตกเออใช่อยู่ตรงข้ามตลาดอตกนะคะทุกคน
จำอะไรไม่เคยได้เลยจนถึงทุกวันนี้
ก็
คลิปนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยเนาะด้านแบบว่า เสียงต่างๆนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็ได้ซื้อไมค์มาแล้วแต่ว่าเป็นไมค์สายอืมแต่ว่ามันจะลำบากนิดนึงตรงที่แบบว่าสายไมค์มันยาวแล้วก็ อ่า ต้องคอยเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดไมค์อ่ะถ้าไม่เปิดมันก็จะแบบว่า เสียงหายไปเลย เหมือนคลิปเมื่อกี้อ่ะต่อไป อันนี้จะเป็นคลิป ร้านลีดนะคะทุกคนอันนี้อยู่แถวย่านมอเกษตรแต่ว่าคลิปนี้โบมีแขกรับเชิญด้วยนะจ๊ะไปดูกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ
สวัสดีค่ะ ไหว้สวย
โบทา ค่ะอ่านำเหนือ อี พี หก วันนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่หน้ามอเกษตร
เมอาโบถาก็มา
ใช่ไหมทำไมถึงเป็นเมอากับโบถา เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนโบอะได้ติดต่อเมอากับพิมถาไว้เว้ยแต่ว่าเขาอะไม่ว่างไงไปถ่ายงานที่ลอนดอน ใช่แล้วก็เลยแบบเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเออตัวเองก็มีเพื่อนชื่อเมย์ไงก็เลยแบบเออโอเคโอเคเป็นเมย์นี้ก็ได้แต่ถ้าจะให้เป็นเมย์คนเดียวอ่ะมันก็ไม่สดใสใช่ไหมเหมือนเมอาก็ต้องมีพิมถาด้วยอย่างเงี้ย ไม่มีเพื่อนชื่อพิมพ์เราไม่มีเพื่อนชื่อพิมพ์
หน้าเมย์ก็คือว่ามึงพูดอะไรของมึงวะเนี่ย
ก็เลยต้องเป็น โบถาแทนนะคะทุกคนก็จะทนดูไปก็แล้วกันเนาะ
ไม่ With or without กัน เก็บคอเนาะ
โอ้ยขนมน่ากินเวอร์
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือตอนนั้นอ่ะมีไมค์แค่ตัวเดียวแล้วก็จะ
โทอะไร
แต่วันนี้
ใส่แค่ของโบ
ค่ะแล้วก็เป็นกล้วยแล้วก็
เมย์ก็ต้องตะโกนนิดนึง เนี่ยแต่ว่าคลิปเนี้ยเสียงเบาเนี่ยอันนี้ก็คือลืมเปิดไมค์เวอร์
นี่ อันนี้ฮันนี่ปะ
อันไหนฮันนี่ ใช่
คืออะไรเหน็บไมค์ไว้ในคอแต่ว่า
แต่เหมือนมีกลิ่นพีชเลยอะ
เสียงเบา
แต่ว่าเพิ่มความอ้วนกันไหม
เขาบอกว่าสตรอเบอรี่หมดก็เลยใช้กีวีแทน
สุขภาพไงเออเรารักสุขภาพ
ครีมครีม
กล้าจะสุขภาพเนาะขนมปังก้อนเบลอเทอร์เลย
อันนี้ก็มองข้ามไปนะ อ่ะครีมนะคะ
รัดเลยนะ
ราดเลยจ้า อย่าท้ามาเลยว่า
กินเด้อยังไม่ตาย
โอเคพอแล้ว
อ่ะโอเคผ่านไปทุกคนคลิปนี้ก็คือแบบว่า เหมือนเดิม มีไมค์ก็คือยังเสียงเบาอยู่เพราะว่าลืมเปิดไมค์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะแบบว่า ชอบแสงนะอันเนี้ย ชอบแสงกล้องมันค่อนข้างใสๆสดใสสดใสอ่ะคลิปต่อไปนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นคลิปนำเนอเหมือนกัน อี พี สิบหก เราไปร้าน Wood Cafe เนาะอันนี้อยู่ลาดพร้าววังหินสี่สิบแปดนะคะทุกคนใกล้ๆเรานี่เองอืมอ่ะไปดูกันจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It's Bow เชลเองนะคะทุกคน
แสงเยอะ
วันนี้นะคะ
เอออันนี้มาเป็น
โบพาทุกคนมา
อิสโบแล้วเปลี่ยนมาเป็น อิสโบแล้วเปลี่ยนตั้งแต่คลิปไหนวะ
นำเหนอแถว ลาดพร้าววังหิน สี่สิบแปด นะคะทุกคนแล้วก็ร้านที่เราจะมานำเหนอวันนี้ชื่อร้านว่า
ร้านอะไรนะ
Food Cafe นะคะ
อันนี้ร้านวูดร้านวูด
น่าจะเปลี่ยนหลังจากที่กลับมาจากสกลนั่นแหละ
หลังคลิปไอ้นี่ปะ เปลี่ยนร้านไอ้นี่ชอเชอพอป
เดี๋ยวโบจะพาเข้าไปดูว่าบรรยากาศข้างในร้านเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโบเข้าไปข้างในกันเลย
แต่ว่าร้านเนี้ยร่มรื่นมากเลยทุกคน ต้นไม้เยอะมาก
หาร้าน หาร้านไม่เจอ
หาทางเข้าร้านไม่เจอด้วยประเด็น ผมสั้นอีกแล้ว
บรรยากาศในร้านก็แบบว่าจะคอเพลงแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเบาๆเนาะจะไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบเขาเปิดในคาเฟ่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่เพลงแบบสากลอ่ะเขาจะเป็นแบบดนตรีคอเบาๆเหมือนร้านสปาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต่อไปโบจะมาชิมอันนี้
วูช็อกโกแลต
ชิมเก่ง
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจริงๆนะทุกคนดูดิเนื้อเค้กอะเป็นแบบเป็น
ปกติคนคนเขาชิมอ่ะเขาจะชิมแค่นิดเดียวใช่ไหมทุกคน อันนี้ดูดูดูคำชิม ใหญ่มาก นี่คือชิมเหรอ
เลือกกินกล้วยก่อนช็อกโกแลตนะ น่าจะขมแหละ
ไม่เป็นไร
ชิม
เอาเข้าไปเลยคำนั้น
กินได้ปะวะ
กินได้ปะวะ ใหญ่กว่านี้ก็กินได้
อืม
เป็นไง
ติดฟัน
ช็อกโกแลตเข้มข้นไหม
คือร้านเนี้ยโบชอบมากเลยนะ เป็นคลิปที่โบชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันถ่ายออกมาแล้วแบบว่าแสงมันดีแล้วมันสวยอะทุกคน เออ มันดูแบบว่า มันดูอบอุ่นอะเป็นคลิปที่โบชอบนะร้านเนี้ย อืม อ่ะ คลิปสุดท้ายแล้วกันเนาะทุกคน เรามาดูคลิปป่วนๆกับเด็กๆดีกว่า เพราะว่าไปนำเหนือที่ชลบุรี อันนี้จะเป็นนำเหนือ อี พี สิบแปด นะคะทุกคน ไปร้าน โมมิจิคาเฟ่เนาะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่เปิดใหม่อยู่ที่ชลบุรีนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It's Bow นะคะ วันนี้นะคะโบพาทุกคนมานำเหนอร้านกาแฟที่
เพื่อน มีเพื่อนแนะนำมาบอกว่าให้โบอ่ะเปิดคลิปใหม่ไว้ทุกคน ให้แบบเหมือนประมาณว่าให้มันแบบมีพลังอ่ะ เหมือนว่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบ It's Bow อะไรอย่างเงี้ย โบพูดไม่ได้ โบขำตัวเอง โบเคยทำแล้วใช่ไหมพี่บอม
ใช่
พอมันไปอย่างกันแล้วมันขำแล้วมันไปต่อไม่เป็นเลย เออ นั่นแหละ ไปตามสไตล์เราแล้วกันเนาะ อ่ะ ไป
ชลบุรีนั่นเองนะคะทุกคนชื่อร้านว่า โมมิจิคาเฟ่นะคะทุกคนซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเป็นสวนญี่ปุ่นเลยอะทุกคนบริเวณร้านเดี๋ยวสำหรับบรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวโบจะพาไปดูนะคะ
ช่วงเนี้ย ถามว่าช่วงนี้โควิดไหมก็โควิดแต่ว่ายังไม่แบบขนาดเนี้ยทุกคนมันยัง เบาๆอยู่ยังอ่อนๆซาซา แต่ก็ยังใส่แมสอยู่
ล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็ต้องสวมแมสด้วยนะทุกคน
แล้วมันเป็นช่วงโควิดซาร์รอบแรก
อาหาร เอ้ยไม่ใช่ ขนมเครื่องดื่มร้านเนี้ยเยอะมากทุกคนคือเลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะ คือโบอยากกิน หมดเลย เออ นั่นแหละ
แล้วนะคะของอันนี้ก็จะเป็นที่สั่งมาอันนี้คืออะไรวะ
จะเอเทน
coconut
เออ
เออ
โคนัทเค้ก
coconut cake แล้วก็สั่งมาเยอะมาก แล้วก็นี่ เค้กส้มน้องเอเทนนะ
อ่ำ
เค้กส้มเละไปแล้ว
เละไปแล้ว แล้วก็อันนี้เจนไปสั่ง
สตรอเบอรี่ เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กจ้ะ
ใช่สตรอเบอรี่เบคชีสเค้ก
น่ากินมากและอันนี้จะเป็นชีสเค้กนะคะ
สตรอเบอรี่
น่าทานมาก
อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคาเฟ่น่ารักนะโมมิจิอ่ะเออโบไปโบโบไปครั้งนั้นอ่ะมันเสียดายอ่ะเนาะคนมันเยอะเนาะมันก็เลยถ่ายรูปมาได้ไม่หมดอ่ะเออคือหันไปทางไหนคนช่วงที่โบไปอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่มั้งอืม
โค
แล้วมันเป็นวันหยุดด้วย
โควิดซารอบแรก
ใช่ มันก็เลยบอกว่าถ่ายมุมไหนมันก็จะติดคนอ่ะทุกคนเออโบก็แอบเสียดายอยู่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ react คลิปเก่าๆ แบบไม่หมด เออ ถ้ามันหมดมันก็จะยาวไปเนาะทุกคน ถ้าทุกคนอยากเห็นคลิปอื่นๆอีกก็ไปดูเองได้นะคะทุกคน หรือว่าเห็น react ก็มาบอกว่าอยากให้ react ช่วงไหน เออ นั่นแหละ เดี๋ยวโบจะทำ react ให้ อันนี้เป็น react ครั้งแรกที่โบทำเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าโบจะมาทำอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย react แบบงงๆ คลิปยิ่งงงอยู่ react ยิ่งงง